ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้คุณอยู่กับผมKUMAJI_KMaJiMA เช่นเคยนะครับผม ก็ช่วงนี้ผมขอโทษจริงๆที่ผมหายหน้าหายตาไปแบบหายไปเลยนะพอดีว่า สายทองงานกันอย่างนี้แหละคนเข้าใจกันเลยนะ <laughs> ก็ได้ผมที่ผมมาอัดคลิปนี้เพราะว่า ผมจะบอกว่า คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิป Q&A ซึ่งผมจะให้ทุกคนถามมาในคลิปนี้เลย ในใต้คอมเมนต์เลยฉลอง200 ซับว่าอยากจะถามอะไรบ้าง มีอะไรอยากจะถามถามมาให้หมดเลยครับผม แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรถามขึ้นมาก็ ไม่น่ามีคลิป Q&A ไม่น่ามีคลิป Q&A ครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรจะถามก็ถามมาได้นะครับผมก็ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมแล้วก็ไอคลิป Q&A เนี่ย ถ้าเกิดมีนะผมก็จะมีประกาศร่วมด้วยแต่ถ้าเกิดไม่มีคลิป Q&A ก็จะมีแต่ประกาศแยกอีกทีไปเลยนะครับ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะผมก็ ฝันดีราตรีสวัสดีครับผมเจอกันครับ